Would you stay with me tonight? If I said what's on my mind, would that make you run and hide? Run and hide, run and hide. If I said what's on my mind, would that make you run and hide?
สามรอบสนามเท่านั้นเลยครับแกล็ก รู้เรื่องเลยครับเครื่องเงียบ นะสตาร์ทไม่ลงนะครับ นี่ครับภายในเป็นสภาพนี้เลยนะครับผม
And hide. Oh, would that make you run and hide? Don't know what to do anymore. I'm out of options, nothing's working. I'm out of
สวัสดีครับท่านผู้ชมไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับผมวันนี้จะมาเอาเครื่องหกหกชักห้าครับใส่แทนเจ้าตัวห้าเก้าชักห้านะครับผมเนื่องจากเมื่อวานนี้ครับก็เอาไปขี่ที่สนามมานะครับสามเดือนนะครับไม่ได้ขี่ขี่ครั้งแรกครับในรอบสามเดือนบิดหมดปอกครับสามรอบสนามเท่านั้นเลยครับแกล็ก รู้เรื่องเลยครับเครื่องเงียบ นะสตาร์ทไม่ลงนะครับ นี่ครับภายในเป็นสภาพนี้เลยนะครับผมเละเลยครับนะเดี๋ยวก็ต้องผ่าเครื่องครับเดี๋ยวเอาชุดหกชักห้านะครับมายำใส่ไปก่อนนะครับแล้วก็แล้วก็ที่อัปเดตมานะครับก็มีดุมนะครับเป็นดุม ซี เอ็น ซี ครับของ ซี อาร์ เอฟ สองร้อยห้าสิบ แอล นะครับผมนี่เลยจัดมาแล้วใครสนใจก็ทักไปที่เฟซนี้นะครับนาราทิพย์ยิ้มวันนะฮะดุมล้อซี่ลวดจานดิโช้คหน้าอาร์มนะครับรับจบที่เดียวเลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวมาประกอบกันนะครับเสร็จเย็นนี้ก็เดี๋ยวไปเทสที่สนามกันนะครับผม
Don't know what to do anymore. I'm out of options, nothing's working. I'm out of service. Come help me now, I'm fucking nervous. I'm trying but can't scratch the surface. So I keep my mouth shut and I listen. Afraid I lose you if I didn't. Can we find what we're missing and compromise? So I keep my shoes on and I leave. We're on thin ice, winter season. Can we find a single reason not to say goodbye? Oh, if I said what's on my mind, would you stay with me tonight? If I said what's on my mind, would that make you run and hide? Run and hide, run and hide. If I said what's on my mind, would that make you run and hide?
โอเคครับ ตอนนี้มาถึงสนามเขาไม้แก้วแล้วนะครับ ปรับปรุงทำใหม่ครับ มีรถมาวิ่ง กันแทบทุกวันครับ วันนี้เงียบเลยครับ ครับ เดี๋ยวจะมา test กันที่ตรงนี้นะครับ แต่จะเป็นลายนอกนะครับ ลาย cycle ข้างนอกครับ ลายโดดโดดไม่เป็นครับผม โอ้ เหนื่อยวะ ไม่ต่อครับสู้ไม่ได้ <laughs> ฮะ ไปเลยไปเลย โอ้ หน้าแว้งไปทีนึง ขอบคุณครับ